ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นๆก่อนนะแล้วค่อยขึ้นอ่ะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ผม
สวัสดีครับผม
1 ถึง 10แล้ว1 ถึง 10แล้วค่อยๆขึ้น ผู้ป่วยจะเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนกับการที่จะทำคนทั่วไป
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมนภาชาแนลนะครับ
เปิดอยู่กำลังอาอยู่จ้าอยู่ดีอ้อ
วันนี้เราก็มีหนุ่มหล่อนะครับหนุ่มหล่อ
แต่ก่อนจะไม่ได้เจ็บปานนี้หรอก พอดีเอาไปเอามาพ่อจะเอาเห็นปุ๊บเลยอ้ออ้ออ้อ
หนุ่มหล่อนะครับ
หนักกว่าเก่า
จะมาเป็น พนักงานที่นี่นะครับเป็น พนักงานที่นี่นะครับแล้วก็
ทีนี้
พี่ปูก็จะเอามาสอนนะครับ
พี่จะข่มแรง
เอามาฝึกนะครับเอามาฝึก
นะคะ ให้ตั้งสติแล้วก็แรงของเขา
เอามาฝึก
สามารถข่มเราลงได้เลย
เอามาฝึกช่วยผู้ป่วยนะครับ เอามาฝึกช่วยผู้ป่วยนะครับ
พร้อมไหมครับเอาจับไปเท้า
พร้อมค่ะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งให้เขาลงเองค่ะ
จับไปเท้าก็ตกไปเท้าไว้นะครับ
ให้เขาลงเองพอเขาลงได้สุดแค่ไหนแล้วเราค่อยข่มเดี๋ยวพี่จะบอก
สอง
เดี๋ยว ของเราอย่าพึ่งนะเอาไปนู่นเลย
สาม สี่ป๋าจับไปเท้าครับห้า
ตรงแล้วมันก็
ดูทางนี้ก่อนครับ
เจ็ด แปด เก้า
เดี๋ยวนะเขาเจ็บอยู่
เอาค่อยๆขึ้นนะครับ
ลงค่ะ ตั้งสติ
คุณแม่เหลือคนเดียวนะครับ
ลงค่ะ
เขากลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ
กดค่ะ กดค่ะ
ผู้ป่วยก็เหลือแค่นี้นะครับ
หายใจ
ผู้ป่วยจะเหลือแค่นี้นะครับ
หายใจ
เหลือ 3-4 ท่านนะครับ
เจ็บตลอดค่ะไม่ต้องห่วงเจ็บตลอด อีกค่ะ เยี่ยม อีก เยี่ยม
นี่เป็นการ
หนึ่ง สอง
ช่วยคุณหมออีกทางหนึ่งนะครับ
สาม สี่ ห้า
ห้ามเลียนแบบนะครับ
หก เจ็ด แปด
ท่านผู้ชมที่เห็นคลิปนี้ห้ามทำให้กันเองนะครับเป็นอันตรายนะครับ
เก้า 10 ไหวไหมไหวไหม
อันนี้คืออยู่กับหมอมานานแล้วนะครับ
ทำไมไม่ลอง
สามารถทำได้นะครับ
ออกสิ
สามารถทำได้
ต้น
แต่ว่าที่เห็น
อีกครั้งครับ
เฮ้ยทำไมข่มได้เยอะจังเลย
ในคลิปนะครับ
ครั้งหนึ่ง
พี่ไม่ได้เบิ่งอยู่สองมือเปิดเบิ่งได้
ผมบอกไว้ก่อนนะครับห้ามลอกเลียนแบบกันนะครับ
ไปเท้าครั้งครับหนึ่ง
เพราะว่า
ไม่ถึงเลยค่ะ
สอง
ทุกๆครั้งที่ทำคือทุกคน
ไปนอนปล่อยนอนค่ะปล่อยนอน
ที่ทำเนี่ย อยู่กับคุณหมอนะครับ สามารถรู้ครับว่าต้องใช้กำลังเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ
เขาจะนอนแล้วก็
เพราะฉะนั้นห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับผมเป็นอันตรายครับผม
พ่อลองไหมดูพ่อจับดู
น่าน
พ่อจับดูพ่อจับพ่อจับ
ว่าแล้ว
พ่อจับจับจ้าพ่อจ้าข่มนิดเดียวนะคะปูข่มนิดเดียวค่ะ โอเค
โอ้คุณพ่อไปได้เยอะเลย
โอ้
ไปได้เยอะนะนี่ไปได้เยอะนะนี่
ย แล้วเก่งกูเด่นนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ
แน่นอนแน่นอน
ของแท้
ก้มหลายแล้ว
กระดกปลายเท้าค่ะ จับค่ะ เอาเส้นออกเองจ้ะอย่าให้ได้หมอได้เฮ็ด เอาถึงครึ่งเท้าค่ะ
มือพาด
สู่เขาไอ้สู่เขา
ถ้าเกิดลงไปได้เรื่อยๆพาดไปเรื่อย
ลงมาจ้ะ ลงมา มา
อีกได้ได้
ห้องออกเลย
ห้อง
บ่ต้องกั้นไว้ครับห้องเลย
ๆดึงยุบ
ห้องจ้า พอกันโอเค
โอเคครับ ตึงนะครับ
ค่อยๆลูบค่อยๆลูบขึ้นค่อยๆลูบขึ้น
แม่
ค่อยๆทำจ้า
แม่ค่อยๆผ่อนคลาย ค่อยๆวันละนิดวันละนิดวันละหน่อยครับ วันละนิดวันละหน่อย
โอ้ยตบแล้ว
ตาแดงเลยเจ้า
ตอนนี้คือมีอาการกระดูกหนีบเส้นให้ดูสองคน
ใช่เหลืออยู่สองคนนะครับ ที่เป็นกระดูกหนีบเส้น นี่
ตาแดง
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
อันนี้เกี่ยวกับคนหลัง
กระดูกหนีบเส้น
อย่าเข้าใจผิดว่านี่เป็นการรักษาไม่ใช่นะครับ
เต็มร้อย120
อันนี้ไม่ใช่การรักษานะครับ แต่ว่า
ที่เขาไม่ร้องไห้
เป็นการบำบัดตัวเอง
ปกติจะร้องไห้กัน
เป็นการบำบัดตัวเองนะครับ ไม่ใช่การรักษา อย่าเข้าใจผิดนะครับว่ารักษาแบบนี้เหรอไม่ใช่นะครับ
ท่านี้ผมยังไม่เสร็จเลย
อันนี้เป็นการบำบัดตัวเองนะครับ เป็นการยืดเส้นนะครับ เป็นการยืดเส้น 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 เป็นการซ่อมตัวเองนะครับ ไม่ใช่การรักษานะครับ
นี่เป็นขั้นพื้น
ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ
จับเขา
ถ้ารักษาคุณหมอจะเป็นคนรักษาเองนะครับ อันนี้เป็น
โอเคหลังไว้
ผู้ช่วยหมอนะครับ ที่มาช่วยผู้ป่วยนี้ทำการยืดเส้นนะครับ ไม่ใช่การรักษานะครับ
กั้นใจ เยี่ยมจับเข่า ก้มหัว
ตามที่ผมได้บอกไว้ในหลาย ๆ คลิปนะครับ เราไม่ใช่แค่การรักษา แต่ว่าเราช่วยฟื้นฟูให้ด้วยนะครับ
อันนี้คือนอนแล้ว
เยี่ยม
แต่ว่าเราช่วยฟื้นฟูให้ด้วยครับผม ไม่ใช่ว่าเจอกันครั้งเดียวแล้วต่างคนต่างไปบ้านใครบ้านมันไม่ใช่ครับ เราเอาหายครับ เราเอาหาย เราเอาหายครับ
นี่แค่นี้ยังไม่เจ็บนะ
โอ้ผมพ่อนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันครับ
ร้องไห้ไปยืดเส้นไปมาเยอะ
สู่เขาครับสู่เขา
ต้องสู้แล้ว
ต้องสู้
หนึ่งสองสาม
สูงไม่เหยียบไป
สี่ห้า
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจ็ด
เวลาเหยียบเหยียบเข่าเขานะคะ
เก้า
ห้ามเหยียบเข่าให้เหยียบตรงนี้ให้ตรง ให้ตรงเท่านั้นค่ะ
ไปเลย
ให้ตรงเท่านั้น
เดินไปเรื่อย
ครั้งหนึ่งนะครับ
เหยียบ
ๆสอง
โทษนะครับ
สี่ ห้า
เหยียบหัวเข่า หัวเข่าจะพลิกนะคะ
อาการเดียวกันนะครับ กระดูกหนีบเส้นนะครับ
เห็นว่าตีนเริ่มขยับได้แล้ว ตีนเริ่มขยับได้แล้ว
ขึ้นครับ ขึ้น ขึ้นนะครับ เป็นไงบ้าง
นี่เป็นเหตุการณ์หรือว่าบรรยากาศล่าสุดนะครับ
10 วิ
ตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้เลย ถ่ายเสร็จปั๊บ แล้วผมจะอัปโหลดทันทีนะครับ ไม่มีการเก็บคลิป ไม่มีการดองคลิป จะไม่มีการดองคลิปไว้เป็นเด็ดขาด พอทำคลิปเสร็จปั๊บผมอัปโหลดเลยนะครับ ให้ได้เห็นกันจะๆครับ แต่ผมบอกไว้ก่อน นี่ไม่ใช่การรักษานะครับ ไม่ใช่การรักษา แค่เป็นการบำบัดนะครับ บำบัด นี่ กระดูกหนีบเส้นก็จะเป็นอาการประมาณนี้นะครับ ซึ่งบางคนก็จะอาการก็จะต่างกันไปเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันหมดนะครับ
เป็นไง พนมตึงสองรอบ ใส่เบิ้งพนมหนูเบิ้งก่อน หนูว่าเห็น กระพือค่ะ กระพือ
แรงๆนะครับ ฟาดแรงๆ ฟาดแรงๆนะ
โอ้ย คือบังแตกบ่นี่ละ
เยี่ยม หยุดค่ะ ไป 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 ไป
เป็นได้ทั้งนี้ ทั้งนี้อยู่ผู้เดียวเลยบาดนี้
ไปจ้า ไป
ไปอีก มีอีก มีอีก อีก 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 มีอีก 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 โอ้ย มาได้หลายเลยตัวนี้
เยี่ยม หนึ่ง สอง
โอ้ ทางนี้ก็ไป
สี่
คักคือกันครับแหม
ห้า หก เจ็ด
เป็นตะคริว โอ้ หน้ามืด เดี๋ยวมันเป็นตะคริว โอ้
เจ้าอย่ากลั้นหายใจเด้อ เวลาเฮ็ดเด้อ
บ่ พออยู่
เป็นตะคริวมั้ย
เออ
นอนจ้า
โอ้
นอน
เก่งไหม
นอน นอนตึงลงเลย
ขึ้นก่อนที่มันประจำที่นี่
ถ้าคนไข้เป็นตะคริวนะคะ ให้หาหมอนนะคะ หาหมอนมาใส่หลัง
มานี่ 3 วันแล้วนะครับ
แล้วก็ลุกขึ้นอีกทีหนึ่ง
มาอยู่ที่นี่ 3 วันแล้วนะครับ
เขาจะหายตะคริว
ต่อไปก็จะได้เป็นทีมงานเดียวกันแล้วนะครับ
สองนะ
เป็นทีมงานเดียวกันแล้วนะครับผม
ไม่ยอมเขา
เออ อย่าไม่ช็อตกันไหมล่ะ
จะตกใจเส้นออก
ยังจะเส้นออก
หนึ่ง สอง
เอาละครับ
สาม
ลุยครับ
สี่ ห้า
เอาไอ้เส้นหลุดเองโลด
เจ็ด แปด เก้า 10 แรงๆได้ครับ
แรงๆสิ แรงๆสิ หลังตรง
แรงๆ หลังตรงนะ
โอเค แรงๆ
อึ๊บ
มีชะงักครับ ชะงักนิดนึงครับ
นั่นแหละ แรงๆเลย
อดีตนักมวยเก่านะครับ เป็นนักมวยเก่า
ท่านี้ผ่านนะท่านี้
ผ่านไหมคะ
ผ่าน
ผ่านใช่ไหมคะ
ท่านี้ผ่าน
ผ่านผู้กำกับค่ะผู้กำกับบอกผ่านอยู่ค่ะ ผู้กำกับ
ผู้กำกับบอกผ่านนะครับ
เต็มโต๊ะไหมเต็มลงเลย แล้วก็เอา มาจังหวะ
ต้องดูเชิงก่อนครับ
หายใจ หายใจ โอเค เอามือไปข้างหน้าค่ะ มือไปเองค่ะ
มา
ไปเอง ไปเองนะคะ ไปเอง
ลงมา
ไปเองจ้า ดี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  ไป
งอศอกลงลงเลยงอศอกลงนั่นแหละแล้วก็ยื่นมือไป
ได้อีกมาเรื่อยๆมาได้อีก
ศอกลงค่ะ
ศอกลง ศอกลง
ดี
ศอกลงยื่นมือข้างหน้า
หนึ่ง
ไหลไปไหล
ไต่มา
สอง
ไต่มาเรื่อยๆ
สาม
ไหลไป
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ค่อยๆค่อยๆ
ไม่ดีเลย
เยี่ยม
เข้าไปข้างแบบ
โอ้
บ่ขึ้น
บ่คืนบ่คืนเลย
บ่ขึ้น
เนี่ยแบบแต่มันถึงแบบข้าง
มันห่างไว้จ้า มันหนีบไว้มันหนีบไว้ตรงสะโพกนะ
นี่ อันนี้ ไว้
นี่นะครับ
คะ นี่จุดที่หนีบคือตรงนี้ค่ะ
ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพของเรานะครับ เบอร์โทร 0803336761 นะครับผม
แต่นี่มันหยังหัวยังไงนี่
สนใจก็ โทรกันเข้ามาได้เลยนะครับตั้งแต่2 โมงเช้าเป็นต้นไปถึง 4 โมงเย็นนะครับผม
ก็หัวให้กำลังใจหัวเราะให้กำลังใจ
หรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจนะครับ เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ
กำลังใจด้วยกันนะ
2 ช่องทางนะครับทักเข้ามาที่เพจแล้วก็เบอร์โทรนะครับ
เพียงเจ็บนี่แหละลงไม่ได้เลยเพียง
จ้า
0803336761
เป็น
ลงไม่ได้เลยลงไม่ได้ท่านี้
เหลือท่าตรงอ่ะท่าตรงเนี่ย
ท่านี้กับท่าขาลงไม่ได้เลย แต่ถ้ายืดเนี่ยลง
เหลือท่าตรงมือประสานใต้
ท่าอย่างเงี้ยลงได้
เก็บบรรยากาศมา
ทอย
ตอนนี้อาการแต่ละคน
ให้ดูนะครับ
เราลงอีกครั้งไหม
นะคะ เหลือ
เก็บบรรยากาศ ยามค่ำคืนมาให้ดู
อาการแต่ละคนตอนนี้เหลือแค่50%ทั้งสองคนเลย แต่ถ้าอาการมาเต็มร้อยจะหนักกว่านี้ อันนี้ก็มาอยู่กี่วันละ
พรุ่งนี้10
10 วันเห็นไหม
พรุ่งนี้ 10 วัน
อาการเหลือ50%เลยนะ แต่ว่าตอนที่เขามาใหม่ๆต้องมาดูเขาก่อนว่าเขาหนักแค่ไหน
เราปกติเป้ง
ดีดออกไปเลย
มือผมมาผมนั่งยังซี่ก็ได้นะขาลงมาเลย
ครับ
อันนี้เด็กใหม่เขาเลยต้องสอนเด็กใหม่
สอนเด็กใหม่
แกไม่ดี
สอนเด็กใหม่
ไม่ดีเข้าเรา
เจ้าบดีที่คอย ไอ้ สี่ไอ้
คนนี้ดีปึ้งมันกดแรงแข็งแข็งปึ๊ก
ขับรถไปมันยังกระเด็นเนาะเราแห้งแค่
กดออกไปเลยตึ้งดีดกลับ
ตึ้งดีดแบบเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องข่มไว้ก่อน
ก็ยังกระเด็นนั่นก็นี่
เวลาเขาจะดีดเราก็ต้องใช้แรงปึ๊บปึ๊บดีดใช่ไหมค่อยๆมัน
สอนนะครับ
ถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขาดีดเลย
สอนคนมาใหม่ครับผม
เส้นเขาจะลึกกว่าเดิม
จะเป็นทีมงานเดียวกันแล้วนะครับ
กดนิดเดียวกดไม่ลงนะแข็งอยู่นะกดไป
อีกหน่อยก็จะเห็นบ่อยๆนะครับ
ดีเลย
ก็จะมาช่วยผู้ป่วยนะครับ ช่วยผู้ป่วยยืดเส้นนะครับ
แล้วที่สำคัญ ผู้ป่วยที่เป็นกระดูกหนีบเส้นหรือสะโพกเคลื่อน เท้าเขาจะไม่เท่ากันค่ะ เท้าเขาจะไม่เท่ากัน ข้างนึงจะยาวกว่าอีกข้างนึง จ้ะแต่ทีนี้ด้วยแกยืดได้แล้วอ่ะ จับเข่าจับเข่าจับเข่าเห็นไหมเห็นไหม ส้นเท้าเห็นไหมคะ อันนี้คือ 50% แล้วนะ ส้นเท้าข้างนี้ยังยาวกว่าข้างนี้อีกจ้ะนี่แหละค่ะ ก็คือ พอพี่เห็นอาการแล้วพี่ก็จะรู้ว่าใครเป็นอะไรจ้ะคนนี้จับอย่างนี้ไม่ได้เลยวันนั้นให้จับปุ๊บนอนตึงเลย
ดีดขึ้นแล้วพอมันปวดแห้ง
ตึงลงเลย
ห้องเลย
มือเจอหมอแทนจับ
เซ็ต
จับ
เซ็ตแท้มื่น
สู้ไม่ได้เลย
เดี๋ยว
หมอจับมันนอนร้อง
โตโต
ยังผมไม่ต้องไปจับนะ